ครับสวัสดีครับ วันนี้เราก็มาชม ปู่ฤาษีของหลวงพ่อเปิ่น วัดบางพระกันนะครับ ปีสามห้าครับ สำหรับองค์นี้องค์ที่สามครับที่นำมาให้ชมกันครับ ครับเนื้อเงินครับหายากครับ ครับมาชมกันใกล้ครับ ครับเนื้อเงินครับ องค์ที่สามครับที่นำมาให้ชม ได้ศึกษากันครับ ด้านหน้าครับ หาชมยากครับเนื้อเงินครับ ครับด้านหน้าครับ ชมกันชัดๆครับ ครับด้านหน้าครับ ครับมาชมด้านหลังครับ ด้านหลังครับ ครับขยายให้ดูชัดๆครับ ครับ ใต้ฐานก็จะมีการตอกโค้ดและตอกหมายเลขกำกับครับ ครับ หายากครับสำหรับปู่ปู่ฤาษีของหลวงพ่อเปิ่นเนื้อเงินครับ ครับ ครับ ครับส่วนผมก็มีแค่นี้ครับ ถ้าชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และและกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ